อ่ะ มีการ เตือนโปรแกรมนะตอนนี้ไอผมเล่นในคอมมานะเออเพราะว่ามันจอใหญ่สะใจดี อ่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเก๋าคมTV ทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้าแมวนรกหรือว่าเจ้า Lucky Neko นะเออ ก็นำงบมาสามร้อยนะจะมาซื้อฟรีสปินเลยนะวันนี้ ซื้อฟรีสปินทั้งคลิปเลยบอกเลย มาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือว่าจะเสียนะวันนี้อ่า ก็สูตรเดิมนะวันนี้แบบ จิกเงินเมียมาเล่นเหมือนเดิมสามร้อยบาท <laughs> เขาบอกว่าเงินเมียเป็นเงินหมานนะผมก็เลยลองจัดดู <laughs> เออมาดูกันว่าเงินเมียมันจะได้ไหมวันนี้ <laughs> ก็ ผมจิกนี่ผมเมียไม่เคยจับได้นะผมมีสูตร <laughs> มีสูตรลับที่แบบจิกเงินเมียเออ เขาเรียกผมเทพเจ้าแบบจิกเงินเมียแล้วตอนนี้ <laughs> ไปดูครับตอนนี้ก็คูณไปยี่สิบสองแล้วนะเอออืมเขาปั่นเข้าแบบนี้ บิ๊กวินดีครับ รออะไรล่ะ ไปครับเปิดแรกได้ดีนะเออ แตกไปดีน้อง เมกาวิน ก็ตอนนี้ก็เล่นเวลาประมาณสักเที่ยงเที่ยงนะเออลองเวลานี้ดู นานๆที่ได้มาเล่นอ่าเจ้าแมวนรกนะอืมถ้ามันปังแล้วผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ปังก็จะ จบกันแค่คลิปนี้ <laughs> มาเล่นให้ดูแบบ มาเล่นให้ดูแบบเออ มันจะเกลือไม่เกลือ ก็อยู่ที่คลิปนี้นะเออ ไปอุ้ยเต็มช่องแบบนี้ อืม ไปครับสองร้อย สองร้อยสามสิบอืมเจ็ดสิบสองบาท โอ้โหบิ๊กบิน อือถามจริง มันแตกมันแตกตั้งแต่เปิดแรกนะเออ ไปครับก็เปิดแรกก็ไปครับจัดไปพันกว่าบาทนะเออ อืมทำไมอากาศมันร้อนจัง ผมผมว่าจะไปเล่นอยู่อ่ากลางทุ่งนานะแต่ว่าโอ้โหแม่งดูจากสภาพบรรยากาศ แค่คิดก็ ร้อนไปทั้งหำแล้ว <laughs> หำร้อน ไปครับเงินรางวัลรวม <coughs> บรรยากาศร้อนเหลือเกิน ฝนก็นานๆทีตกครับช่วงนี้ อืม มันจะตกเวลาไปทำธุระอะไรเงี้ย อืม เวลาอยู่เฉยๆมันไม่ตกนะ ปล่อยให้นอนร้อนอยู่ทั้งวันทั้งคืน อืม ถ้าไม่เปิดแอร์ก็อยู่ไม่ได้ครับทุกวันนี้ <laughs> มาครับ เปิดซีสองนะ ซื้อไป เก้าร้อย บาท มาครับ scatter มาสี่ตัวแล้ว ต้องการอีกตัว สวยงามครับ อืม มามันให้ตัว อืม สิบสอง free spin ครับ มาดูกันครับว่ามันจะคูณอีกไหม <laughs> มันจะให้ของฟรีไหมนะ เออ สำหรับเจ้า Lucky Neko ผมว่าซื้อ free spin ก็น่าจะดีกว่านะ เออ เพราะผมช่วงที่ผมจะเลิกเล่นไปว่าผมแบบเอาเข้าเงินเอาทุนเข้าไม่ไม่เยอะอ่ะ เออ แต่มันแตกมา สี่ห้าพันอยู่ ไปครับ ตอนนี้ก็แตกมาเรื่อยๆนะ อืม อีกบินไปเดเออ สองร้อยเก้าสิบสองบาท เพราะช่วงนั้นผมเอาเข้าไป สามร้อยหรือสองร้อยนี่แหละ แม่งแตกดีชิบหายเลย แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเล่นไม่เคยแตก ผมก็ยังงงๆอยู่ ว่าอย่าไปเล่นนะ เสีย ผมว่ามันก็ดีอยู่นะ อืม ช็อตนี้ ไปดีครับ คอมโบต่อเนื่อง ก็พักไว้ก่อนนะสำหรับเจ้าวัวนรก ตอนนี้มาเล่นแมวนรกซะหน่อย <laughs> โอ้โห ไม่ชื่อ ชื่อทำไมต้องมีนรกนรก ผมก็ยังงงนะ แต่ว่าผมเรียกตามช่องอื่นนะ เออ <laughs> ช่องอื่นเขาเรียกงี้ผมก็เรียกตาม <laughs> สำหรับ เอ่อ ชาวเก๋าคมทีวีนะ เออ ใครอยากได้เครดิตฟรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เออ เมนก็ได้ กดไลค์ก็ได้ เออ เดี๋ยวผมสุ่มแจกเอง เดี๋ยวผมมีเกมมาให้เล่นแจก ก็ฝากติดตามกันไปนานๆด้วย <laughs> ช่วงนี้ก็จะลงคลิปกันบ่อยอยู่โอ้โห ตอนนี้ขึ้นไป สองพัน แล้วนะ ไปครับ ซุปเปอร์เมกะวินนะ ไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ อื้อหือ พันห้าแปดสิบเจ็ด บาท อ่า มาลุ้นกันอีก สอง free spin สองฟรีหมุน อืม คูณสิบแปด โอ้ย ช็อตนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อกี้แวบๆ อือหือ ร้อยแปดบาท คูณสิบแปด อ่า สวยงามนะครับ งานนี้ โอ้โห ซื้อ ซื้อฟรีสปินไปแค่สองครั้งแม่งขึ้นมา สามพัน แล้วนะ เออ ไม่มีเสียด้วย ขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค ผมว่ามันก็เอาเรื่องอยู่นะ เออ เงินเมียด้วยมั้ง <laughs> เงิน เงินเมียนี่หมานจริง ลองไปทำ ลองเอาไป ลองดูนะ <laughs> เป็นทริคเล็กๆ โอ้ เทพเจ้า โอ้โห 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 ปิดท้าย โอ้โห คูณยี่ คูณยี่สิบหก แมวมันให้โชคมานะ เออ แมวนรก ไปดิ ขึ้นไปดิ โอเค สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท หมายครับ เพิ่มไปดีครับ ก็คือคลิปนี้ผมจะซื้อฟรีสปินอย่างเดียวนะ เออ จนกว่าแบบ จนกว่ามันผมจะพอใจใน ในยอดตรงนี้ แต่ว่าผมว่าขึ้นมานี่ผมก็กะหมื่นแล้วครับตอนนี้ เออ ขึ้นมาแบบนี้ <laughs> ไปครับ ซื้อฟรีสปินไป สามพัน บาท มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า อือหือ โอ้โห เข้าสวยว่ะช็อตเมื่อกี้ ดูอะ ดูอะแมว คูณ คูณกันแบบ อือหือ ไปครับ มาลุ้น มาลุ้นไม้นี่กันนะ เออ โอ้โห โอ้โห คูณไปดิ คูณสิบไปดิ เออ โอ้ ผมว่ามันก็ให้อยู่นะ เออ ก็เพื่อนผมมันบอกว่าเล่น เล่นไม่ได้ ผมก็เลยอยากเอามาลองเล่นนะ เออ สำหรับเจ้าแมวนรก ก็มันก็ได้อยู่นะ เออ ไปครับ คูณยี่สิบสี่ เออ อื้อหือ วินเข้า โอ้โห เต็มแถบครับแบบนี้ มาดิ เออ เอาเรื่องว่ะ เหมือนจะฟรีนะเนี่ย เหมือนจะ เหมือนจะแบบรีฟรี ฟรี อืม นั่นไง ฟรีไปดิครับ สิบห้า ฟรีหมุน หมุนไปดิ <laughs> ไปครับ มาดูเงินรางวัลก่อนตอนนี้ ขึ้นไปหมื่นหนึ่งนะ โอ้โห แม่งช็อตเดียวเมื่อกี้แม่งเข้าอย่างสวย เราก็มาลุ้น อ่า free spin อีก สิบห้า ฟรี ฟรีหมุนอีก โอ้โห รวยครับวันนี้ มันแจกว่ะแมวนรก มันแจกจริงครับวันนี้ ซื้อ free spin ล้วนๆ โอ้ โอเค super mega win เก้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท คูณยี่สิบแปดไปแล้ว ตอนนี้ โอ้โห ผมว่ามี มีคูณ สี่สิบ ห้าสิบ อะ บอกเลย แม่งตั้งสิบสามฟรีหมุนเนาะ โอเค เคไป อือหือ เข้าเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้มือมือผมแข็งนะตอนนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่กี่นาทีแม่งจากเงินสามร้อยแม่งขึ้นเงินหมื่นอะตอนนี้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เออแม่งเงินเงินเมียแม่งหมาอย่างงี้นี่เอง <laughs> ต้องจิกบ่อยๆแล้วตอนนี้ โอ้โห คูณสี่สิบสอง ไปเรื่อยๆ มันคอมโบต่อเนื่องครับตอนนี้ อือหือ เขาปั้น ไปครับสิบ เข้าสิบแบบนี้ อือหือ บิ๊กวิน โอ้โห กู กูจิกด้วย กูซ่อนด้วย บอกเลยคลิปนี้ กูเล่นได้ กูซ่อนด้วย โอ้โห หมื่นแปดนะ ตอนนี้ หมื่นแปด เอาสักสองหมื่นพอครับ คลิปนี้ เออ จะได้สั้นๆหน่อย <laughs> ลงคลิปนานเพื่อนๆก็ไม่ดูกันนะ เออ ลองมาเล่นเสร็จแตกเสร็จอย่างเงี้ย เออ คลิปสั้นๆบ้าง อ่า ตอนนี้ก็หมื่นแปด คูณสี่สิบหก เออ เออ เขาปั้นเข้า ผมว่ามีคูณอีกอะบอกเลย คูณหกสิบอะ เหลือตั้งเยอะ อืม บิ๊กบิน อืม คูณสี่สิบแปด โอ้ ผมเล่น ผมเล่นไม่เคยคูณขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะ ตั้งแต่ผมเล่นมา เออ เอาเรื่องว่ะ สองหมื่นไปแล้วตอนนี้ หมด หมดนี่ผมก็ไปแล้ว เอาเรื่องว่ะ โอ้ คูณห้าสิบ อืม คูณสี่สิบ ไอ้ คูณห้าสิบสี่ โอ้ มีหกสิบบอกเลย มีหกสิบ นั่นไง ห้าสิบแปดละ โอ้โห ตั้งแต่ผมเล่นมาแม่ง คลิปนี้เป็นคลิปที่สวยมาก บอกเลย เป็นคลิปที่แบบ ควรดู ควรดู เข้ามาดูกันเยอะๆ เออ ไอ้เหี้ย แตกเยอะแม่งคูณเยอะด้วย มันเป็น มันไปแตกช็อตไอ้นั่นน่ะ ช็อตเดียวแม่งขึ้นหมื่นเลย แล้ว แล้วแม่ง หลังจากนั้นแม่งขึ้นเรื่อยๆเลย ให้ตายสิ ไอ้ โอ้โห มือแข็งนะตอนนี้ผมไม่กล้าไม่กดตัดเลยอ่ะเออ <laughs> ไปให้มันรันไปเรื่อยๆ <laughs> อุ้ยอะไรอะไร อ่ะ มีการ เตือนโปรแกรมนะตอนนี้ไอ ผมเล่นในคอมมานะเออเพราะว่ามันจอใหญ่สะใจดี อ่ะ หมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง บาทนะเออ ก็คลิปนี้ก็พออยู่พอกินนะเออ <laughs> อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับเกาเอ่อช่องเก๋าคมทีวีนะครับเออ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ